Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สุวรรณชัยกับรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวนะครับ เรายังอยู่กับพี่หมูครับพี่หมู
ค่ะ
นะครับ กิ๊กพี่หมูมาอีกคนนึงแล้วเนี่ยสดใสซาบซ่านเลย
เห็นไหมคะ ถ้าอยู่ชมรมเราก็จะมีกิ๊กเยอะเป็นของธรรมดา
อ๋อนะครับนะครับ อยากรู้จักนะนะครับ
ค่ะก็ขอแนะนำให้รู้จักพี่ปุ๊นะคะเราเรียกกันพี่ปุ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปูแนะนำตัวเองนิดนึงสิครับท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักด้
ค่ะ
ปูนะคะ
วยครับ
ชื่อชยานิตไทยขำนะคะเอ่อเออรี่มาจากรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็ชมรมของเรานะคะ อยากมีชมรมส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็เพื่อให้เราสุขภาพดีเอ่อแล้วก็สวยๆนะคะ
ครับ ตอนนี้
<laughs> สวยๆแล้วก็เอ่อต้องการเรียนเชิญคนที่เอามาเข้าชมรมนะคะ ส่งเสริมสุขภาพเรามีกินข้าวร้องเพลงเต้นรำอยากจะเรียนเชิญคนที่เกษียณอายุเหมือนพี่ค่ะที่อยู่บ้าน แล้วก็เป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยจะมีเพื่อนมีมีเพื่อนดีๆที่น่ารักแล้วก็สังคมสังสรรค์กัน
อืม อืม
แล้วก็สุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็รวยๆด้วยค่ะ
อ๋
โอ้ย
มีรวยด้วยค่ะ
อ
ทั้งแข็งแรงสุขภาพดีรวยๆด้วยนะครับ
เอะเกษียณแล้วรวยได้อย่างไร
นั่นน่ะสิคะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ต้องเฉลยนะคะ
อ่า
ต้องเฉลยเด้อตั้งปัญหานี้แล้วคนดูอยากรู้
ดูพี่ปุ๊ อาจารย์ดูพี่ปุ๊สิหน้าใสปิ๊งเลย
โอ้สุขภาพ
อ่า
ไปทำ
มี
สุขภาพแก้มชมพู
ไปทำอะไรมา เออ
มีมีสิ่งดีๆที่รับประทานเลยโดยที่พี่หมูแนะนำบอกต่อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะสินค้า
อ๋อ
สินค้าดีมากผลิตภัณฑ์ของ
ผลิตภัณฑ์ของ บริษัทมาบุญครองนะคะ
ใช่ค่ะ
ดื่มแล้วเลือดลมหมุนเวียนดี
อ่า work เลยครับนะครับ
work ค่ะ
พี่หมูครับนะครับกับนะครับพี่ปุ๊เนี่ยนะครับจับพลัดจับผลูยังไงมาเกี่ยวก้อยตุนาหงานกันเนี่ย
จริงๆกับพี่ปูนี่เราก็เอ่อจูงมือกันไปเที่ยว
อ่าฮะ
ต่างประเทศกันก็ไปมาแล้วนะ
ต่างประเทศใช่
อ่า
คะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เราก็ไป survey ดูตามบริษัทต่างๆที่เขามีธุรกิจที่คิดว่าน่าจะได้สตังค์
อืม
นะคะเราก็ไปดูกันเนาะพี่ปูเนาะ
หลาย หลาย หลายหลายที่ค่ะหลาย
ไป
อ่
ที่หลายแห่ง
กันมาแท
า
บทั้งนั้นตรงไหนใครว่าดีไปหมด
เรียกว่าบุกป่าฝ่าดงตรงไหนไปฉันบ่ยั่น
อะไรเปิดใหม่ไปหมด
โอ้อ๋อฮะอ๋อฮะแล้วเป็นยัง
ตรงไหนว่าจ่ายเยอะไปหมดใช่ไหมพี่ปู
อ่าคุณหมูกับพี่ปุ๊ไปด้วยกัน
แล้วเป็นยังไง
แล้วเป็นไง
สรุปว่า
ไม่ใช่
<laughs> แล้วเป็นยังไง
ไม่ใช่
<laughs> เออ
สรุปว่าคือมันก็เหมือนกันเดิมๆขายสินค้า
อ่า อ่า
แล้วก็รักษายอด
อ่า อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เอ่อ motivate พูด
อ่าฮะ
เอ่อในสิ่งที่ฟังแล้วแบบอย่างพวกเราอ่ะ
ใช่
มันฟังแล้วมันก็รับไม่ค่อยจะได้นะคะ
ฟัง
อืม อือฮึ
แล้วก็ประกอบกับตอนนี้รถรามันก็ติดใช่ไหมพี่ปุ๊จะไปไหนกัน
อือฮึ
ใช่
ทีมันก็ยุ่งยากสู้เรามาเจอกันสนุกสนุกร้องเพลงเต้นรำ
ใช่
เยี่ยม
ทานข้าว
ทานข้าว
อืม สังสรรค์
เออ
สังสรรค์
นะครับ จริง ๆ แล้วขอ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้แอบคุยกับพี่ปุ๊หลังไมค์
ใช
เอ๊ะครอบครั
ค่
่
วพี่ปุ๊เนี่ยนะครับ
ะ
ก็จะมีแฟนที่เขารักพี่ปุ๊มาก
ใช่ค่ะ
ลูกหญิงลูกชายก็หล่อนะครับ เป็น เป็นคนที่มีความสุขในครอบครัวแล้ว
มีความสุขมาก
มากเลย
ตัดสินใจยังไงนะครับ เข้ามาร่วมกับชมรมรักสุขภาพ
อ๋อ ตัดสินใจเพราะว่า หนึ่ง โดยเฉพาะนะคะ มีเพื่อน มีคุณหมู
ครับ
มีคุณกีรติ อย่างงี้น่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้อง ๆ อีกหลายคน
ครับ
พอออกมาแล้วเราก็ไม่ อืม ไม่หงอยเหงาอยู่แต่บ้านน่ะค่ะ
อา
เออ จะคุยกันเฮฮา
ครับ อืม
แล้วมีความสุข
อืม
อ่า สุขภาพดี
อะฮะ
มีสตังค์ใช้
อ๋อ
แล้วก็ง่ายๆใช้เวลาไม่มาก
ง่าย
อือฮึ
เราอาจจะมาร้องเพลงเต้นรำกันสักสัปดาห์ละครั้งเนาะพี่ปูเนาะ
ๆครับ
ๆใช่ค่ะ
ก็สามารถสร้างรายได้มหาศาล
เมื่อกี้ที่ ที่คุยกับพี่ปุ๊หลังไมค์เนี่ย จริง ๆ แล้วครอบครัวพี่ปุ๊เป็นผู้มีอันจะกิน
ถูกต้อง
เป็นผู้มีอันจะกินนะครับ
ค่ะ
ในในเรื่องของรายได้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผม ผมมั่นใจว่าโอเคนะ นะครับ ความมีอันจะกินตรงนั้นกับ กับรายได้ที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามัน มันจะเป็นหลายล้านเนาะนะครับ แต่ว่าพี่
ค่ะ
อ่า พี่ปุ๊ก็จะมีตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ พ็อยนต์หลัก ๆ ที่พี่ปุ๊เข้ามาที่ตรงเนี้ยนะครับ คืออะไร
พ็อยนต์หลัก ๆ เลยใช่ไหม ก็หลัก ๆ เลยก็คือต้องการ เอ่อ หนึ่ง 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 เพื่อนน่ะค่ะ แน่นอน
นี่อายุอายุขนาดเนี้ยเคย
ใช่
การนี้
ทำงาน
สุขภาพ
พอเกษียณมาอยู่บ้านใช่ไหมปุ๊
ใช่ค่ะ
อะฮะ
เหงาออกมาพบ
โอ้เหงานะ
อะ
หา
เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
อะฮะ
เห็นหน้าคนข้างๆคนเดียวทุกวันก็
พ็อยนต์หลัก ๆเพื่อน ใช่แล้ว
อุ๊ย อย่าให้เซ็นเซอร์นะนี่ อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้แฟนพี่ปุ๊ดูรายการนี้นะ
เดี๋ยวแฟนแฟนพี่ปุ๊เห็นหมูเสร็จห้ามคนนี้เข้าบ้าน
ห้ามคนนี้เข้าบ้าน
ห้ามคนนี้เข้า
มันเจอ
นะครับ
บ้าน
สนุกสนานน่ะ
นะครับ
อย่าเล่นนะ
ค่ะ
พี่ปุ๊มาถึงที่
คะ
เป็นมิตรภาพที่ดี
นี่แล้วได้ได้ ได้เพื่อนที่เยอะ เพราะว่า
ได้เพื่อน
ได้เพื่อนเยอะ
ฐานะทางบ้านของพี่ปุ๊เนี่ยดีมาก
ค่ะ
นะครับ ลูกชายลูกสาวเนี่ยนะครับ
จบแล้วจบปริญญา
นะครับ จบแล้ว
มีการงานทำ
ตรีปริญญาโท
ปริญญาโท
ที่ดี
เรียบร้อยมีการ
นะครับหน้าตาดีด้วยนะครับ แล้วก็มาที่นี่
ค่ะ
ถามจริง ๆ เถอะ ได้เพื่อนนะครับขนาดไหน
โอ้โฮ ได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะเพื่อนพี่นี่นะคะ
นะครับ
ก็ที่เกษียณอายุด้วยกันจากอาจารย์
ครับ
จากรัฐวิสาหกิจแล้วก็ได้เพื่อน
อะฮะ
ๆ ที่ จะบอกว่าคุณหญิงคุณนายเลยค่ะ
อา
หลากหลายหลากหลายแล้วก็
มาร่วมกัน หลากหลาย
มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นน้อง ทุกคนยินดีจะ
และ
ยินดีรับเชิญพี่หมดเลย
โอ้
แล้วคุณหมูจะเทกแคร์
และและที่สำคัญ
ดูแลดีมาก แล้วก็เพื่อน
ครับ
ๆน้อง
นะ
ๆ ทุกคน
ครับ
อาจารย์คะแปลกแต่จริงหมูเนี่ยจบจากราชภัฏจันทร์เกษม
ครับ
ท่านด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์สอนหมูนะ
ครับ
เราไม่เคยเจอกันเลยเพราะเราจบแล้วเราก็จะออกไปเวียนว่ายทำมาหากินถูกไหมคะ
อ๋อ หรือว่าเวียนว่ายตายเกิด <laughs> เวียนว่ายทำมาหากินครับ
อาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่ง
<laughs>
นะคะวันหนึ่งนะเอ่อผู้นำเราเนี่ยเชิญ
อืม
เชิญม
มา
อืม อื
า
แล้วมาเจอกันโอ้โหเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
ม อืม อือฮึ
เห็นไหมเราเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดรเป็นอาจารย์ยังได้มาทำธุรกิจร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม อือฮึ นะครับ ถือว่าเป็นเป็น
เออในชมรมเรา
ต้องขอบคุณคำว่าชมรมนี้เนาะ
อาจารย์ดีอาจารย์ อาจารย์ก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่เจอลูกศิษย์
ดีใจได้เจอลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ดีใจได้เจออาจารย์
ใช่ไหม
เห็นไหม
นะครับ เป็นอีกหนึ่งข้อดีทำให้ อ่า อาจารย์ลูกศิษย์นะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยเจอกันเนี่ยมาเจอกัน นอกจากนั้นยัง ยังได้เพื่อนที่กลุ่มใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ได้ทราบข่าวตอนแรกก็มีเพื่อนกลุ่มเนาะนะครับ
ตอนนี้นะคะพี่ก็อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆเพราะพี่เป็นข้าราชการเกษียณอายุมาใช่ไหมคะอยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาร่วมชมรมของสุขภาพของเราค่ะแล้วก็ได้เพื่อนด้วยแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ด้วย
อื
สุขภาพแข็งแรง
ม อือฮึ
ทั้ง
นะ
สนุก
กายและใจ
ทั้งกายและใจ
และใจ
และยังมี
ได้
<laughs>
สตังค์ใช้
นั่น สนุกสนานกันนะครับ
สนุกสนานนะคะไม่เหงาค่ะ
นะครับ พี่ปุ๊ พี่ปุ๊เนี่ยนะครับ รู้ รู้จากพี่ปุ๊นะครับ หลังไมค์เมื่อกี้นี้ ว้าว เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง hyper อะ วัยรุ่นยังแพ้ขอบอก
active มากดูสิพี่ปูเขาอายุเขาเนี่ย
เออ ครับ
กับกับกับรูปร่างหน้าตาเนี่ย
เออ
เดินสวนกันนะคะ
ใช่ครับ เออ อือฮึ
ไม่ยอมแก่ค่ะ
บอกเคล็ดลับนิด
นั่น
ไม่ยอมแก
นึงสิครับนะค่รับว่า โอเคนะครับ ใช้ชีวิตยังไงมันถึงสนุกสนานนะครับ ได้อย่างพี่ปุ๊ครับ
ค่ะหนึ่งต้องมองมองโลกในแง่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มองโลกในแง่ดีแล้วก็มีอะไรที่เราจะเอ่อช่วยเหลือพึ่งพากันได้แล้วก็ช่วยเหลือเข้าไปแล้วก็อ่าแล้วเราเราก็ยิ้มบ่อยๆ
นะ
ไม่เครียด
สร้างมิตรไมตรีไม่เครียด
ชอบจังเลย อา อะ
ใช่
ฮะๆอือฮึ
ทำงานสนุกสนุกชมรมของสุขภาพของคุณหมูนะที่ร่วมกับ
อา
ของเราค่ะพี่ปุ๊ของเรา
ของเรา ของเราที่ร่วมกับเอ่อบริษัทมาบุญครองนี่นะคะ
<laughs> อืม
อืม
พี่ปุ๊นะครับ
ยอดเยี่ยมค่ะ
พี่ปุ๊ครับ เผื่อมีพี่ๆนะครับที่นะครับอยากจะดำรงชีวิตดีๆอย่างพี่ปุ๊เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็อยากทราบว่ารายได้ที่ว่า
นะครับ ใช่ครับ
มีรายได้มีรายได้อย่างไร
เออ
เกิดสนใจจะโทรมาถา
นะครับ ติดต่อได้ที่ใครอ่ะ
เบอร์เบอร์พี่ปุ๊นะคะ
มเบอร์โทรพี่ปุ๊ค่
ได้เลยครับ
นะ
ะ
เพื่อนทางบ้านเลยครับ
คะ ศูนย์แปดเก้าค่ะสี่เก้าหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งนะคะ
อีกครั้งหนึ่งครับพี่ปุ๊นะครับเพื่อนๆทางบ้านเมมไม่ทันครับ
ค่ะ อ่าศูนย์แปดเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งนะคะรับทุกสายเลยนะคะยินดีให้คำปรึกษานะ
อืม อ่า
กระซิบกระซิบเบาๆบอกว่า
คะ กระซิบกระซิบรายได้
จะได้อย่างไร
อ่าได้ค่ะทำไมจะมีอายุที่อ่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง
<laughs> อา เออ
มีเพื่อนเพื่อนแล้วก็พี่น้องเยอะๆเกษียณอายุมาแล้วเราอยู่บ้านมันก็หงอยเหงา
อืม ใช่ครับ
ได้มีรายได้สุขภาพดีนะ
ทำให้คุณภาพชีวิตดี
<laughs> ดีขึ้น
มีคุณค่าใช่ไหม
คุณภาพชีวิตใช่ค่ะ
นะ
คะ
ใช่ค่ะ
ครับ นะครับ ต้องลองดูนะครับวันนี้นะครับรู้สึกดีใจนะครับที่พี่หมูนะครับนะครับผู้บริหารนะครับจากหลายแบรนด์นะครับเข้ามาสร้างชมรมเพื่อสุขภาพในวันนี้พี่ปุ๊นะครับชยานิตนะครับซึ่งนะครับมานะครับร่วมกลุ่มกิจกรรมตรงนี้แล้วก็เผยแพร่สิ่งดีๆนะครับให้กับผู้ชมนะครับและนะครับเราจะมีรายการดีๆอย่างนี้นะครับมามอบให้กับผู้ชมเป็นประจำนะครับทางช่อง
ค่ะ
Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ กับรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวนะครับและมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์